สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ และป ห้า นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาหน่วยสุดหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายเราจะเรียนเรื่องภูมิศาสตร์กัน ทีนี้เราจะมารู้จักเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ก่อนว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เราต้องใช้หลักๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ตัวแรกเราจะเรียกว่าแผนที่ซึ่งเป็นแผนเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่นักเรียนได้ยินบ่อยมากและคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ เราจะมาลงรายละเอียดของแผนที่กัน แผนที่เนี่ยจะมีทั้งหมดสามแบบ แบบแรกเราจะเรียกว่าแผนที่อ้างอิง แบบที่สองแผนที่เฉพาะเรื่องและแบบที่สามคือแผนที่เล่ม มีทั้งหมดสามแบบสามประเภทนะคะ ก็คือแผนที่อ้างอิง แผนที่เฉพาะเรื่อง แล้วก็แผนที่เล่มค่ะ เรามาดูแผนที่อ้างอิงกันก่อน แผนที่อ้างอิงก็คือแผนที่ทั่วๆไปที่ย่อส่วนข้อมูลลงไปในแผ่นกระดาษที่มีลักษณะเป็นแผ่นราบนะคะ เป็นแผนที่ที่ใช้บอกพิกัดสถานที่สำคัญเส้นทางในการเดินทางไปในที่ต่างๆ แล้วก็เป็นพื้นฐานของแผนที่ที่ใช้ประกอบในการทำแผนที่อื่นๆ มาดูหน้าตาของแผนที่อ้างอิง จะหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือเป็นแผนที่ทั่วๆไปเลย ครูจะยกเป็นแผนที่ประเทศไทยเพราะว่าเป็นแผนที่ที่น้องคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ ถัดมาอ่ะอันนี้เป็นแผนที่โลก มันก็จะบอกลักษณะพื้นที่นั้นๆมีกี่ประเทศอะไรบ้าง มีผืนน้ำอยู่ส่วนไหนของโลกประมาณนี้อ่าอันนี้เป็นแผนที่ประเทศจีน ก็จะบอกเป็นเมืองต่างๆของจีน ส่วนแผนที่ถัดมาคือแผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ จะเป็นแผนที่ที่ระบุเฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงไป เพียงเรื่องเดียว มันจะไม่เหมือนแผนที่อ้างอิงที่มีทั้งถนนสถานที่สำคัญจังหวัดอำเภอ ประเทศแม่น้ำทะเลสาบทะเลทุกอย่าง แต่ว่าแผนที่เฉพาะเรื่องจะเลือกมาแค่หนึ่งเรื่อง แล้วก็ระบุลงไปในแผนที่ เช่น แผนที่ป่าไม้ แผนที่ภูเขา แผนที่ทรัพยากร แผนที่แม่แม่น้ำ รูปที่ครูให้ดูด้านขวามือที่เป็นเส้นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีขีดสีดำ ขีดขีดเล็กๆสีดำสีขาว อันนี้คือแผนที่การสร้างเขื่อนบริเวณแม่น้ำโขง น้องก็จะเห็นว่ามันก็จะปรากฏแค่เส้นทางที่มีเขื่อนเท่านั้น อาจจะมีพื้นที่ด้านข้างเป็นประเทศบ้างเล็กน้อย แต่มันก็จะระบุเฉพาะเรื่องเขื่อนเท่านั้นนะคะ ถัดมา อันนี้เป็นแผนที่ป่าไม้ สังเกตง่ายๆคือ สีเขียวๆ ก็คือป่า สีพื้นที่ใดที่ปรากฏสีเขียวก็คือมีป่า อันนี้คือเป็นพื้นที่ป่าไม้ของไทยเมื่อปี หกสาม นั่นเอง ก็จะเห็นว่ามันระบุเฉพาะป่าไม้เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นที่ภูเขาและแม่น้ำ น้องก็จะเห็นภูเขากับแม่น้ำ ภูเขาก็จะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีออก ส้มๆ แดงๆ ส่วนแม่น้ำก็จะเป็นเส้นสีฟ้า น้องก็จะเห็นว่ามันระบุแค่ ลักษณะใดลักษณะหนึ่งเฉพาะเรื่องไป เราก็เลยเรียกว่าแผนที่เฉพาะเรื่อง สุดท้ายนะคะ เขาเรียกว่าแผนที่เล่ม ก็คือมีลักษณะเป็นหนังสือที่มีการบันบันทึก มีการพิมพ์ภาพแผนที่ลงไปในหนังสือ หนังสือก็จะมีความหนา แล้วน้องก็สามารถดูสารบัญแล้วก็เลือกแผนที่ที่ตัวเองอยากดูได้ในหนังสือเล่มนั้น มันก็จะรวมหมดเลย เราก็เลยเรียกว่าแผนที่เล่มนะคะ เพราะว่ามันมีลักษณะเป็นหนังสือ แต่ว่าชั้นประถมของเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นแผนที่ เฉพาะเรื่องหรือไม่ก็แผนที่อ้างอิงซะมากกว่า ทีนี้เรารู้จักแค่แผนที่ว่าแผนที่คืออะไรไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะอ่านแผนที่ได้ ถ้าเราไม่รู้จักองค์ประกอบของแผนที่ ซึ่งองค์ประกอบของแผนที่นะคะ จะใช้ เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เราสามารถอ่านแผนที่นั้นได้ แล้วก็ดูด้วยว่าแผนที่นั้นเนี่ยสามารถใช้ได้จริงไหม ดูได้จากองค์ประกอบของแผนที่นั่นเองค่ะ หนึ่ง แผนที่นะคะจะต้องมีชื่อเรื่อง ก็คือชื่อที่บอกว่าแผนที่นี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร มันก็จะระบุอยู่บนหัวมุมสุดหรือว่าด้านล่างของแผนที่ เพื่อให้เราสามารถรู้ได้ว่า แผนที่ที่เราหยิบมาเนี่ยคือแผนที่เรื่องอะไร เพราะแผนที่มันมีหลายแบบใช่ไหม แผนที่โลก แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศจีน แผนที่แม่น้ำ แผนที่ภูเขา ถ้าแผนที่นั้นไม่ระบุชื่อของแผนที่ไว้ เราก็ไม่สามารถที่จะเลือก แผนที่ออกมาใช้ได้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือแผนที่อะไร ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าแผนที่อะไร มาดูว่าหน้าตาของชื่อแผนที่มันจะมีหน้าตาประมาณไหนนะคะ มันจะอยู่หัวมุมสุดของแผนที่หรืออาจจะดูด้านล่างตรงกลางของแผนที่นะคะ ก็คือเหมือนที่เห็นเนี่ยก็จะเขียนว่าแผนที่ประเทศไทย อันนี้เขาเรียกว่าชื่อแผนที่ ก็คือชื่อว่าแผนที่ประเทศไทย เป็นแผนที่เกี่ยวกับประเทศไทย ถ้าน้องสนใจเกี่ยวกับประเทศไทยน้องก็หยิบแผนที่นี้มาใช้ได้เลย แต่ถ้าน้องสนใจประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยน้องเอาแผนที่นี้มาใช้ได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะมันเป็นแผนที่ที่ระบุไว้แล้วว่าชื่อว่าแผนที่ประเทศไทยนั่นเอง ถัดมานี่ก็อยู่หัวมุมสุดเหมือนกัน อันนี้คือแผนที่โลก ก็ถ้าเกิดสนใจว่าโลกใบนี้มีประเทศอะไรบ้าง มีทะเลสาบมหาสมุทร มีทวีปอะไรบ้าง ก็ดูหัวเรื่องได้เลย เป็นแผนที่โลก ถัดมาคือแผนที่ชื่อแผนที่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ จะเห็นว่าดูยังไงว่าเป็นแผนที่เฉพาะเรื่อง มันก็จะเขียนไว้ที่ชื่อแผนที่เลยว่าแม่น้ำและเขื่อนที่สำคัญในประเทศไทย มันจะไม่ใช่แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศจีน แผนที่ประเทศ แผนที่ประเทศนู้นประเทศนี้แล้ว แต่มันจะระบุเลยว่าแม่น้ำและเขื่อนในประเทศไทยด้วยนะ แสดงว่าแผนที่นี้ใช้ดูอะไร ใช้ดูแม่น้ำในประเทศไทย และก็ใช้ดูเขื่อนในประเทศไทย ถ้าน้องจะดูประเทศพม่าอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ได้ถูกไหม เพราะว่ามันระบุไปเลยว่าในประเทศไทยและเป็นแม่น้ำกับเขื่อนเท่านั้น น้องจะไปหาภูเขา ทะเลสาบ ทะเลจากแผนที่นี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาระบุแค่แม่น้ำกับเขื่อนเท่านั้นเอง อ่า พวกนี้เนี่ย อ่า ถัดมาที่ต้องมีเลยสำคัญก็คือทิศ แผนที่ทุกใบจะต้องมีทิศ ถ้าแผนที่นั้นไม่มีทิศ เราจะรู้ได้ไงว่าเราสามารถเดินทางไปได้ทางไหน ในเมื่อเราไม่รู้ทิศทางของมันนะคะ ทิศที่ปรากฏในแผนที่เนี่ยจะมีแค่ทิศเหนือ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีทั้งหมด แปด ทิศนั่นเอง ก็มีทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ เรามีทั้งหมด แปด ทิศ แต่เราไม่สามารถจะโยงทั้ง แปด ทิศลงไปในแผนที่ได้นะคะ เขาส่วนใหญ่แล้วแผนที่เนี่ยก็จะมีทิศเหนือให้น้องรู้ว่าให้มันเป็นหลักว่าข้างบนนี้คือทิศเหนือนะ แล้วน้องก็สามารถกำหนดทิศตรงอื่นได้เลยว่าถ้าข้างบนทิศเหนือข้างล่างก็เป็นทิศใต้ เป็นทิศตะวันออกตะวันตกอะไรอย่างนี้ หรือว่าบางแผนที่เนี่ยก็อาจจะมีแค่สี่ทิศก็คือทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะคะ มาดูตัวอย่างกัน แผนที่นี้ แผนที่นี้ปรากฏทั้งหมดสี่ทิศ เห็นไหมว่ามันจะเขียนนอหนู อ่ะรูปมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ มันคือตัวนอหนู นอหนูก็เลย ก็คือย่อมาจากทิศเหนือ แล้วแต่แผนที่บางแผนที่ก็เขียนนอหนู ก็คือทิศเหนือ บางแผนที่เขียนตัว เอ็น พิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็น ก็คือทิศเหนือเหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะระบุในแผนที่ ให้เรารู้ว่า พื้นที่ที่อยู่ด้านบน พื้นที่ที่อยู่ด้านบนที่เป็นสีส้มเข้มๆเนี่ยคือทิศเหนือนั่นเอง ฉะนั้นพอลงมาด้านล่างที่เป็นด้านขวาก็คือทิศใต้ไง อ่า ที่ติดกับกัมพูชาก็คือทิศตะวันออก ที่ติดกับพม่าอ่ะก็คือทิศตะวันตก เนี่ย ถ้าเราหาทิศเหนือเจอเราก็สามารถที่จะบอกทิศอื่นๆได้เลยนะคะ อ่ะมาดูอีกแบบหนึ่ง อันนี้มีทั้งแปดทิศเลย แต่เราไม่ค่อยเจอนะ เราจะปรากฏแปดทิศ ดูให้เป็นเข็มทิศนะคะ เข็มทิศมันมีหลายรูปหลายทรงนะ แล้วแต่ว่า อ่า คนที่เขาทำแผนที่นั้นเขาจะออกแบบเป็นรูปไหน แต่ว่าให้รู้ว่ามันจะมีเป็นแฉก แล้วก็จะเห็นว่ามันก็มีแค่ทิศเหนืออีกแล้ว แค่ทิศเดียวเอง ก็คือตัว เอ็น นะคะ อันนี้เป็นทวีปออสเตรเลียนะคะ เราก็ถ้าเรารู้ว่าด้านบนไหนคือทิศเหนือ เราก็สามารถหาทิศอื่นได้ ถัดมาเราเรียกว่าองค์ประกอบของแผน อ๋อ เราเรียกว่าคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ ในตัวสไลด์มันผิดนะ เราเรียกว่าคำอธิบายสัญลักษณ์ เพราะว่าในแผนที่เราจะไม่เขียนชื่อของสถานที่นั้นลงไป เพราะว่ามันไม่พอ แผนที่เนี่ยคือการย่อส่วนพื้นที่นั้นลงไปในกระดาษที่เป็นพื้นราบ เพราะฉะนั้นการย่อส่วนก็ต้องย่อทุกอย่าง จะมาเขียนชื่อยาวไม่ได้ มันเขียนไม่พอ เราก็เลยใช้สัญลักษณ์แปะลงไปแทนสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่อ่านแผนที่เนี่ยสามารถเข้าใจได้ ฉะนั้นเนี่ยแผนที่นั้นๆเนี่ยคะ ก็จะมีคำอธิบายสัญลักษณ์อยู่ด้านล่าง เพราะว่าถ้าไม่มีคำอธิบายสัญลักษณ์ เราก็จะไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าจุดต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแผนที่นั้นคืออะไร เช่น โรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านควนอินทนินงาม ยาวมาก ถ้าเราเขียนลงไปในแผนที่อาจจะล้นกระดาษนะคะ เราก็เลยต้องย่ออาจจะใช้เป็นลักษณะของธงชาติแปะลงไป แล้วก็มาเขียนคำอธิบายสัญลักษณ์ด้านล่างของแผนที่ว่าธงชาติที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ที่แปะลงไปในแผนที่เนี่ยคือโรงเรียน อ่ะ มันก็จะมีหลายแบบดูด้านขวามือนะคะ มันก็จะมีถ้าเป็นรูปช้างก็อ่ะ อ่ะเป็นสัตว์ ตัวใหญ่หน่อยก็มีห้าสิบตัว ตัวเล็กสุดก็มีสิบตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสีก็เหมือนกัน ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำน้ำ เป็นทะเล เป็นแหล่งน้ำ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ ก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่มีความสูงอะไรอย่างเงี้ย แต่ละแผนที่นะคะ เขาก็จะมีคำอธิบายไว้ตรงนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปอ่านได้เลย เอามาดูแบบชัดๆ มาดูแบบชัดๆเลย อันนี้คือเราเห็นบ่อยนะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีจุดดำๆตรงกลาง มันคือเมืองใหญ่ เมืองใหญ่นะ ไม่ใช่เมืองหลวง คือเมืองใหญ่ เมืองขนาดใหญ่ ถ้าเป็นกลมๆ แล้วก็มีจุดดำด้านตรงกลาง เราจะเป็นเมืองหลวง อันนี้เราเจอบ่อยนะคะ ถ้าเป็นกลมๆ แล้วมีเครื่องหมายบวกตรงกลาง ก็คือท่าอากาศยาน สนามบิน ถ้าเป็นธงชาติ อ่า ดูให้เป็นธงชาตินะคะ ดูแล้วมันเป็นไม่ค่อยเหมือนธงชาติเท่าไหร่ อ่า ก็คือโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะมีการบอกเส้นถนน สองเส้นก็เป็นถนนเส้นหลัก อ่า ถ้าเป็นช่องแคบสะพาน มันก็จะเป็นสองเส้นแล้วก็มีขอบแยกออกมานิดนึงให้รู้ว่ามันมีลักษณะคล้ายๆสะพาน เส้นที่เราเห็นบ่อยอีกเส้นหนึ่งคือเส้นประ เส้นประคือเส้นกั้นอาณาเขตจำไว้ให้ดี เพราะเราสามารถดูเส้นนี้แล้วรู้เลยว่าอาณาเขตของเรากับอีกพื้นที่หนึ่งแบ่งยังไง แบ่งส่วนไหนนะคะ ถัดมาทางรถไฟ เส้นทางรถไฟมันก็จะจำลองเป็นเหมือนกับรางรถไฟก็คือมีขีดตรงกลางแล้วก็เป็นขีดตัดหลายๆเส้นให้เหมือนคล้ายๆกับทางรถไฟเหมือนเวลาเราวาดรูปตอนอนุบาลนะคะ แบบนั้นเลย ถ้าเป็นแหล่งน้ำก็จะเป็นกลมๆ มันก็จะมีแหล่งน้ำหลายแบบ แหล่งน้ำนะ แต่ว่าถ้าเป็นแม่น้ำมันจะเป็นเส้นแล้วก็แตกแขนงไปเหมือนรากต้นไม้ แต่ถ้าเป็นแหล่งน้ำหรือว่าทะเลสาบมันจะเป็นกลมๆ ให้เรารู้ว่าน้องแอ่งตรงนี้คือทะเลสาบประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือคำอธิบายสัญลักษณ์ สุดท้ายค่ะ อ้อ ให้ดูตัวอย่างก่อน อันนี้เป็นคำอธิบายสัญลักษณ์เป็นสี ดูยังไง เขาบอกว่าสีชมพู คือภาคเหนือ สีเหลืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สีฟ้าภาคกลาง สีม่วงภาคใต้ อ่า มีอีก อันนี้เป็นแผนที่เฉพาะเรื่องนะคะ ดูยังไง ดูที่ชื่อเรื่องเลย มันเขียนว่าแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม อ่ะ แสดงว่ามันเป็นแผนที่ท่องเที่ยว มันระบุแค่สถานที่ท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นมันคือแผนที่เฉพาะเรื่อง มันก็จะมีคำอธิบายสัญลักษณ์อยู่ด้านล่าง ซึ่งรูปมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นมี มีอะไรบ้าง ชื่ออะไร อยู่ตรงไหน น้องก็ดูคำอธิบายสัญลักษณ์ ว่าสัญลักษณ์ที่น้องเห็นในแผนที่อ่ะ มันอธิบายได้ว่ามันคืออะไร ประมาณนั้น สุดท้ายขาดไม่ได้เลย คือมาตราส่วน มาตราส่วนแผนที่คือตัวกำหนดตัวบอกระยะจริงกับระยะในแผนที่ เพื่อใช้ในการคำนวณในการเดินทาง เพราะครูบอกแล้วว่าแผนที่มันคือการย่อส่วนลงไปในกระดาษ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ระยะทางจริงอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแล้วระยะทางจริงในการเดินทางจริงๆอ่ะ ถ้าเราอ่านแผนที่อ่ะ มันคือเท่าไหร่ มันจะกำหนดไว้ว่า หนึ่งเซนติเมตรในแผนที่เท่ากับ ห้าสิบ อ่า ห้าหมื่น เซนติเมตรในระยะทางจริง น้องก็เอาไม้บรรทัดวัดหรือใช้เชือกวัด แล้วก็วัดดูว่าสมมติน้องใช้เชือกวัดเสร็จแล้วมันวัดได้ สองเซน น้องก็เนี่ยหนึ่งเซนเท่ากับ ห้าหมื่น เซนในในระยะทางจริงใช่ไหม สองเซนก็เท่า อ่า สองเซนก็หนึ่งแสนเซน น้องก็คำนวณเป็นกิโลเอา นึกออกไหมคะ มาตรา มันก็จะระบุเป็นมาตราส่วนไว้ อ่ะ ก็จะปรากฏอยู่ในแผนที่จะชอบอยู่ใกล้ๆกับคำอธิบายสัญลักษณ์ มันมีหลายแบบ แบบเป็นเส้นให้เราอ่านหรือว่าเขียนลงไปเลยก็ได้ ใช้ในการคำนวณเส้นทางการเดินทางระยะทางนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้แผนที่แบบออนไลน์มันก็จะคำนวณให้อยู่แล้ว เราไม่ต้องมานั่งคูณเองนะคะ อ่ะ มาดูแบบรวมๆ อ่ะ ทั้งหมดของแผนที่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแผนที่เฉพาะเรื่อง เพราะว่าเป็นแผนที่ลุ่มน้ำ อ่ะ หัวมุมสุดของแผนที่ก็คือชื่อแผนที่แผนที่ลุ่มน้ำในประเทศไทย อ่ะ แล้วก็มีการบอกทิศอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนด้านขวามือคำอธิบายกับสัญลักษณ์กับมาตราส่วนแผนที่เขาจะอยู่ใกล้กัน ก็จะอยู่ด้านล่างของแผนที่ แผนที่จะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมด สี่แบบ สี่ตัวที่ระบุไป ขาดตัวใดตัวหนึ่งไป แผนที่นั้นจะเป็นแผนที่ที่พิการใช้การไม่ได้หรือว่าใช้ไม่ได้ในการใช้แบบใช้จริงๆ ใช้เดินทางจริงๆ แต่ว่าถ้าดูทั่วๆไปอาจจะดูได้ แต่ใช้จริงๆอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ จะต้องมีทั้งชื่อแผนที่ มีทิศ มีแค่ทิศเหนืออย่างเดียวก็ได้ หรือว่ามีแปดทิศสี่ทิศว่าไป มีคำอธิบายสัญลักษณ์ แล้วก็มีมาตราส่วนเพื่อใช้ในการคำนวณ โอเค